สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับพ้อกับผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินเว้ยในใจนะครับ มาในช่องแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ เมื่อนี้ก็มีสาระดีๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับ แต่ว่าก่อนที่พ่อแม่พี่น้องนะครับสิรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแร๊พเปอร์การเกษตรเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เมื่อนี้ก็นำสาระดีๆนะครับให้พี่ให้น้องนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้ใดอยากมีอาชีพนะครับ คือโรงสีข้าวนะครับ สีข้าวแล้วเขาได้อีหยังจากการสีข้าวนะครับ ในมื้อนี้คลิปนี้มีคำตอบนะครับจากเชฟนกแก้วสายฟู้ดแร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับว่าเขาสีข้าวเขาได้อีหยังครับ สำหรับสีข้าวนะครับเขาก็สีได้นะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับเขาได้นะครับก็คือ หำนะครับแล้วก็ปลายเขาแล้วก็แกบนะครับ นี่ครับอันนี้คือโรงสีข้าวของผมเองนะครับนี่ครับ สิ่งที่เราได้ก็คือนะครับนี่ครับอาจจะมีเสียงดังจังหน่อยนะครับเพราะว่าสีข้าวนี่ครับหำนะครับ หำกับธรรมดานะครับ อันนี้หำรวมนะครับกิโลละ8 บาทนะครับ หำอ่อนอย่างที่กิโลละ10นะครับพี่น้องนี่ครับ สำหรับนะครับ สำหรับนี่ครับนี่คือ ปลายเขาหรือว่าข้าวปลายนะครับข้าวปลายกับกิโลละ10 บาทนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่สิได้นะครับในการเฮ็ด โรงสีนะครับ สำหรับข้าว สอบหนึ่งสิได้เงินจากบาทนะครับข้าวสอบหนึ่งนะครับเขาสีออกมาสิได้เงินทั้งหมดนะครับ จากขายหำนะครับขายข้าวปลายนะครับเขาก็สิได้เงินอยู่ประมาณ60 ถึง 70 บาทนะครับต่อหนึ่งกระสอบนะครับต่อหนึ่งกระสอบนี่กระสอบประมาณนี้นะครับ นี่ครับนี่เห็นไหม กระสอบประมาณนี้นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ต้องการอาชีพนะครับ หรือว่าอยากมีอาชีพก็อยาก เป็นลูกน้องคนอื่นนะครับที่ อยากสีข้าวนะครับ สีข้าวเขาจะได้หยังนะครับเขาจะได้หำข้าวปลายนะครับ สำหรับราคานี่ครับ ราคานะครับ ราคาฮำนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ 1 กิโล 8 บาทนะครับ ถูกกว่าข้าวน้อยหนึ่งนะครับ ข้าวกิโลละ 8 บาท 50 นะครับ ฮำ 1 กิโล 8 บาทนะครับ 24 กิโล 180 บาทนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยากเฮ็ดอาชีพนะครับ ลองศึกษาเบิ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เฮาสิเป็นนายตัวเองนะครับ เฮาสิเป็นนายตัวเอง บ่ได้เป็นลูกน้องผู้ใดนะครับ ตื่นขึ้นมา ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากได้สีหลายๆ พ่อแม่พี่น้องก็ไปรับไปส่งนะครับ ให้บริการดีๆ นะครับ สำหรับผมนะครับ ตอนนี้บ่มีการรับ บ่มีการส่งนะครับ เพราะว่าเฮ็ดบ่ทันนะครับ ถึงต้องไปบินโดรนแน่ มาสีข้าวแน่ ออกไปเบิ่งมานาแน่นะครับ หลายอย่างนะครับ ก็เลยเฮ็ดบ่ทันนะครับ ก็เลยต้องให้พ่อแม่พี่น้องมาแก่มาเอานะครับ สำหรับข้าวที่เอามาสีนะครับ สำหรับแถวหมู่บ้านผมนะครับ มักข้าวขาวๆ ที่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว อันนี้เป็นข้าว กข 6 นะครับ กข 6 ต้นสูงพี่น้อง นี่ครับ เม็ด นี่ครับ กข 6 ต้นสูง เพิ่นมักขาวๆ นะครับ มักขาวที่เขาขัดหลาย ฮำเขาก็ไหลแฮงนะครับ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือฮำนะครับ การไหลของฮำ ไหลแฮงนะครับ นี่ครับ ฮำนะครับ สำหรับข้าวห้าสอบนะครับ ที่สีออกมา พ่อแม่พี่น้องสิได้เงินอยู่ทั้งเบิดนะครับ ห้าสอบรุ่นนี้นะครับ สิได้เงินอยู่ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ 220 ถึงลง 250 บาทนะครับ ต่อห้ากระสอบนะครับ ค่าไฟก็แล้วแต่กำลังของมอเตอร์ของพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็นำสาระดีๆ นะครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เดี๋ยวสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิได้สีข้าวก่อนนะครับ มื้อนี้ก็ขอลาจากพ่อแม่พี่น้องไปก่อน เดี๋ยวสินำสาระดีๆ ให้พี่น้องได้ <coughs> รับรู้กันอีกนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ